กล้าดียังไง ไทเฮามาแล้วทำไมเจ้าถึงไม่ถอดหมวกขาดๆของเจ้าออกล่ะ ไทเฮาได้โปรดเย็นพระทัยเพคะ หม่อมฉันจะไงมาแล้วมาแล้ว ไทเฮาเรียกข้า ข้าก็มาแล้ว เอ๊ะ นี่ใครกันล่ะเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน ท่าทางแบบนี้ เป็นองค์หญิงที่พวกเราไม่เคยพบมาก่อนอย่างนั้นหรือดูบริสุทธิ์เกินกว่าที่จะเป็นมนุษย์ธรรมดา ถวายบังคมไทเฮาเพคะ เจ้าเป็นใครกัน หม่อมฉันหยวนเซียงเวย เมื่อครู่นี้ไทเฮาทรงเรียกหม่อมฉันไม่ใช่หรือเพคะ หม่อมฉันเกรงว่าไทเฮาจะรอนานมากเกินไป จึงได้รีบมาที่นี่ ได้โปรดให้อภัยหม่อมฉันด้วย อ้าว เจ้าคือหยวนเซียงเวยอย่างนั้นหรือ เจ้าไม่ใส่หมวก นางต้วนหญิงจุนจู ใส่หมวก ไทเฮาไม่เชื่อนาง ไม่เชื่อเหยียนฮั่วเหรอต้วนหนิงจื้นจูที่ข้าพาเข้ามาด้วยตัวเอง จะผิดไปได้ยังไงล่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ใครจะรู้ว่าคนที่ใส่หมวกเนี่ย เป็นใครมาจากไหน เอ๊ะขัวเอ๋อเจ้าเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ยทำไมข้าไม่เห็นเลยนะ นี่พวกท่านดูไวๆกันหมดเลยเหรอเนี่ย ช่างเถอะเป็นยังไงล่ะ ทุกๆท่านคงไม่คิดกันละสิว่าต้วนหญิงจิ้นจูจะงดงามเพียงนี้ ข้าจะทำให้พวกเจ้าโกรธตายเลย ไวไวผู้งดงามเป็นของข้าเพียงคนเดียว หยวนเซียงเวยงามขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ผิดคาดอย่างแรงเลย งดงามมากๆ ต่อไปข้าจะไม่แพร่ข่าวลือ ว่านางขี้เหร่เหมือนในอดีตอีกแล้ว ตอนนี้ข้าทำให้นางขุ่นเคืองแล้วละสิ องค์หญิงได้ยืนยันแล้วว่าข้าคือหยวนเซียงเวย ถ้าอย่างนั้น เจ้าเป็นใครอีกล่ะเนี่ย ใช่ใช่ผู้หญิงที่ใส่หมวกคนนี้เป็นใครล่ะ นางคือคนที่โม่เอ๋อพามาด้วย หยวนโม่เอ๋อยังเรียกนางว่าพี่สาวด้วยนะ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ยังจะยืนบื้อทำไมอีกล่ะ เอ๊ะ แย่แล้ว ไม่คิดเลยว่าหยวนโม่เอ๋อจะตัดสินใจทำสิ่งที่สิ้นหวังเช่นนี้ เจ้าจะหนีไปไหน จะให้นางหนีไปไม่ได้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าให้คนคนนี้หนีไป ก็จะไม่มีหลักฐานและสูญเสียโอกาสแรกไป ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ข้าก็อยู่ที่นี่มาโดยตลอด ท่านมุ่งความสนใจไปที่คนอื่น ดังนั้นจึงไม่เห็นข้า ทำเป็นว่าตัวเองเป็นคนดีทำไม อย่าคิดว่าข้าไม่เห็นนะ ว่าเจ้าเป็นคนสะดุดขาผู้หญิงคนนั้น พี่หญิงใหญ่ ขอโทษนะ เป็นความผิดของพ่อเอ๋อเอง ไทเฮาจะมาร่วมงานเลี้ยง พี่หญิงใหญ่ไม่เต็มใจที่จะมา ดังนั้นเพื่อช่วยเหลือท่านพี่ ข้าจึงได้หาคนมาแทน แต่ว่าจู่ๆไม่คิดว่าท่านพี่ก็จะมา ไม่ว่าจะยังไง ก็เป็นข้าเองที่คิดไม่รอบคอบ